อืม
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา
ผู้โชคดี
มา
<laughs> มาลองชิม
sourdough ที่เราทำกันนะคะ เป็น original
ท้องเสียไหมครับเนี่ย ชิมตรงไหนเนี่ย
อันไหนก็ได้
บิดชิมก็ได้นะคะมันจะแบบมี texture สุดพิเศษ
เหมือนข้าวเหนียวเลย
<laughs>
นี่นะครับ ข้าวเหนียวจี
เป็นไงบ้างคะต้องกินกับน้ำผึ้งค่ะ
เหมือนข้าวจี่เลยครับ
เป็นไงบ้างคะ
อืม
อ๋อรู้
ก็อร่อยดีนะครับเนี่ยมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบดี
มีรสชาติแตกต่างจากขนมปังธรรมดายังไงบ้างอะคะ
แต่ผมว่ามันก็อร่อยกว่าขนมปังทั่วไปอยู่นะครับเนี่ย
ยังไงคะ
อืม
มันอร่อยแบบมันหอมอ่ะ
นี่คือที่เรานำไปแปรรูปมาแล้วนะคะ
โอ้น่ากินจังเลยครับเนี่ยอร่อยคงน่าอร่อยน่าดูเลยว้าวว้าวว้าว อืม อร่อยจังเลยครับ
รสชาติเป็นไงคะ
หวาน ละมุนแล้วก็กลิ่นหอมด้วยครับ
โอเคค่ะ
แล้ว <coughs> สูตรที่เอามาประยุกต์แตกต่างกับ
สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมมากไหมคะ
ในความคิดผมก็ มากอยู่นะครับเพราะว่ามันแบบว่า พูดไม่ออกเลยทีเนี้ย พูดอะไรวะกู
รสชาติมันกลมกล่อมกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ รสชาติมันกลมกล่อมกว่าเดิม
อ๋อโอเคค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเทียบสองสูตรให้คะแนนเต็ม5คะแนนแต่ละสูตรจะได้เท่าไหร่คะ
อันนี้ผมให้ 4.5 ครับ
อ๋อก็คือให้4.5สำหรับสูตรประยุกต์ใช่ไหมคะแล้วสูตรดั้งเดิมล่ะคะ
ใช่ครับ ดั้งเดิม ประมาณสัก 3.5 แล้วกันครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้